ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอบ่อทองนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปคุณลูกค้าขาสไบค่ะ เป็นสไบสำเร็จรูปนะคะ วันนี้เลือกรับนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ งานทอขิดยกดอกนะคะ ลายแพรวาสีแดงคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลย ราคาผืนละ 390 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะที่เป็นงานผ้างานสไบสำเร็จรูปรูปแบบการใช้งานค่ะ รูปแบบการใช้งานคุณลูกค้าขาใช้งานง่ายใส่สบายด้วยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจัดส่งให้จ้าแล้วก็ตรงชายผ้านะคะ ให้อยู่ระดับเดียวกับเสื้อตรงนี้ค่ะ ให้อยู่ระดับเดียวกับเสื้อตรงนี้นะคะ ใส่แบบนี้นะโอเคค่ะ จากนั้นคุณลูกค้าก็ป้ายมาแบบนี้ค่ะ มีเข็มกลัดสวยๆนะคะนำเข็มกลัดนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะนำมาติดด้วยนะ โอเคเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะเรียบร้อยแค่นี้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะถ้าเป็นสไบสำเร็จรูป ถ้าเป็นสไบสำเร็จรูปนะคะ จัดทำนะคะ คุณลูกค้าคะจัดทำมาให้คุณลูกค้าเลย คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ ถ้าชอบเฉดสีแดงคุณลูกค้าก็เลือกรับผืนนี้นำไปสวมไปใส่นำไปใช้งานได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ 390 บาท 390 บาท ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงคุณพี่คะมีนะคะพื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวอะไรใด ๆ เราไม่บวกเพิ่มทุกกรณีคุณพี่จ๋าสวยเนาะสวยไหมอันนี้จะเป็นสีแดงค่ะผืนนี้จะเป็นสีแดงงานผ้าไทยสวยๆ วันนี้งานสไบสำเร็จรูป คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะถ้าเป็นนะคะลายแพรวานะคะ ตอนนี้ยังมีให้ชมให้ช็อปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองมีสีฟ้าน้ำทะเลแล้วก็สีดำนะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบผืนไหน คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลย สีแดงยังมีอยู่ไหมสีแดงยังมีอยู่นะ คุณลูกค้าค่ะยังได้อีก 5 ผืนนะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับสีแดงสำหรับสีแดงค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีดำนะคะ เหลือผืนสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าผ้าหมดแล้วค่ะ คุณพี่คะหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าผ้าหนึ่งผืนนะนุ่มแบกนำมาทำสไบอ่ะได้อยู่ 5 ชิ้นเองค่ะ ได้อยู่ 5 ชิ้นตอนนี้นะคะ สีดำเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว สีดำเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย ราคาผืนละนะคะ390 บาท ราคาผืนละ 390 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 สวยไหมคะ ถ้าคุณลูกค้ารับนะคะ ผืนนี้สีดำผืนนี้สีดำทักเข้ามาโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลย เพราะว่ามีแค่ผืนเดียวผืนสุดท้ายแล้วนะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย สวยใช่ไหมคะ สวยเนาะนะคะมีสบายนะคะ ก็ถ้าเป็นชุดสีพื้นแบบนี้ แล้วเรานะคะ แต่งสบายเข้าไปนะคะ ก็จะมีความเป็นแบบว่ารูปแบบของผ้าไทยขึ้นมาแล้วนะ ก็จะเป็นแบบรูปแบบผ้าไทยอีกหนึ่งรูปแบบเลยนะ คุณลูกค้าขาสวยง่าย ๆนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ให้ชุดนะคะของเรานะคะ มีความสวยเรียบหรูเพิ่มเติมเข้ามานะคะ กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้เลยนะคะผืนนี้สีเหลืองค่ะพี่ ผืนนี้สีเหลืองสวยไหมนี่ค่ะนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีเสื้อนะคะปีชุดที่เป็นเฉดสีเหลืองอยู่แล้วแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ สบายนะคะนำไปสวมไปใส่ได้เลยค่ะ ใส่ตามเฉดที่เรามีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฉดเสื้อหรือว่าเฉดผ้าถุงก็ได้ สวยเห็นไหมคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ แบบว่าชุดเป็นสีพื้นอย่างเช่นเป็นสีเหลืองแบบนี้คุณลูกค้าก็ใส่สบายสีเหลืองเข้าไปเลย โอเคสวย มันก็เหมือนแบบว่านุ่มใส่ชุดพื้นอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำสบายที่เราแบบเนาะชอบใช่ไหมเราก็นำมา mix and match ใส่เลยค่ะ ถ้าเป็นชุดนะคะ เป็นเฉดสีเหลืองคุณลูกค้าก็สั่งซื้อสบายสีเหลืองแบบนี้ได้เลยนะคะ ราคาผืนละ390 บาทค่ะ หรือว่าจะเป็นเฉดสีฟ้าค่ะ เป็นเฉดสีฟ้าก็สวย อันนี้จะเป็นฟ้าเข้มนะ สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ฟ้าเข้มฟ้าน้ำทะเลค่ะ สวยไหมคะ ใครรับนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยจ้า สวยไหม ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 คุณลูกค้าหางานผ้าไทยสวยๆในรูปแบบของสบายสำเร็จรูปนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านสั่งซื้อเข้ามาได้เลย วันนี้นะคะจัดส่งนะคะจากหน้าร้านนะคะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปที่อำเภอบ่อทองค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะจัดส่งวันนี้เหรอถึงคุณลูกค้าก็ประมาณนะคะ ไม่เกิน 2 วันก็ถึงแล้วนะคะ ไม่เกิน 2 วันก็ถึงแล้วจากวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมไม่เกินวันอังคารนะประมาณวันอังคารวันพุธก็ถึงแล้วค่ะพี่สวยเห็นไหมคะ เราจะใส่เป็นรูปแบบของผ้าพันคอแบบนี้ก็สวยเช่นเดียวกัน หรือว่านะคะนี่เลยถ้าเป็นสบายสำเร็จรูปวิธีการใส่คุณลูกค้าดึงนะคะทางด้านหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะคุณลูกค้าก็นี่ดูเลยนะคะ ตรงที่แหลมๆใช่ไหมให้ชี้ลงไปด้านล่างแบบนี้ค่ะ ชี้ลงไปด้านล่างแบบนี้ จากนั้นนำสบายนะคะที่ทาบมาข้างบนทำแบบนี้ค่ะ ลายก็จะเป็นตรงนี้สวยงาม เห็นไหมใส่ง่ายไหม ใส่ง่ายนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นสบายสำเร็จรูปที่ใส่ง่ายใส่สบายมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ สามารถนำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้ขอขอบพระคุณคุณพี่อมรรัตน์ค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีขอบพระคุณมากๆเลยจ้า เพิ่มเติมอีกหนึ่งผืนนะคะ จะเป็นเฉดสีฟ้าน้ำทะเลขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่อมรรัตน์ค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอบ่อทองค่ะ จังหวัดชลบุรีคุณลูกค้าค่ะ สวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะ หมดแล้วนะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ เพิ่มเติมสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ในรูปแบบของสไบสำเร็จรูปค่ะ ในรูปแบบของสไบสำเร็จรูปราคาผืนละ 390 บาท คุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราแล้ว รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมส่ง ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 จะนำไปใช้งานในรูปแบบไหน เลือกซื้อเลือกช็อปได้ตามใจชอบ หรือว่านะคะสนใจติดต่อสั่งตัดไม่ว่าจะสั่งตัดเสื้อ สั่งตัดผ้าถุง หรือว่าจะสั่งตัดเป็นกระโปรงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ มีมากมายหลากหลายคอลเลกชันมีมากมายหลากหลายรูปแบบให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อมรรัตน์ค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวส่งให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นด้วยส่งไปพร้อมกันเลย รับสีแดงแล้วก็สีฟ้าน้ำทะเล ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า